กระทู้ถามสดของท่านประพฤติ หาญกิจกุล เรื่องความคืบหน้าร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร การส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพศ จุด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 ที่สมาชิกสภากรุงเทพมหานครขอคำรับรองเรียนเชิญท่านประพฤติ หาญกิจกุลครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพครับและเป็นเพื่อนสมาชิกกับผมนายประพฤติหาญกิจกุลนะครับสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตห้วยขวาง วันนี้ก็ ต้องขอบคุณนะครับที่ท่านได้ใส่กระทู้ไปนะครับเพื่อที่ จะได้มา สอบถามนะครับทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับถึง ร่างข้อบัญญัตินะครับเกี่ยวกับการส่งเสริมคนพิการนะครับที่ได้เสนอไป เพื่อให้ท่านผู้ว่ารับรองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าขณะนี้นะครับมีการดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับเพราะว่ามีทาง ชมรมของคนพิการนั้นเขาสอบถามผมมานะครับจึงขออนุญาตสอบถามทางท่านผู้ว่าครับ
ครับเรียนเชิญทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับ
ครับครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับจริงแล้วก็เป็นข้อบัญญัติที่ทางสมาชิกส่งมาเป็นเรื่องสำคัญที่จะมีแนวคิดในการช่วยเหลือคนพิการในกรุงเทพมหานครคือจะมีแนวคิดในการจัดตั้งกองทุนขึ้นมาแล้วก็ กรุงเทพมหานครก็จะต้องมีการเอางบมาจัดใส่ลงไปซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับ ทางกรุงเทพมหานครผมเองได้ได้รับเรื่องวันที่หกพฤษภาคมแล้วก็ได้สั่งการให้สำนักพัฒน์ พิจารณารายละเอียดขึ้นมาอาจจะล่าช้านิดนึงแต่ว่าคิดว่าน่าจะเสร็จภายใน อาทิตย์หนึ่งไม่น่ามีปัญหาอะไรครับก็เดี๋ยวทาง ฝ่ายบริหารจะรับรองแล้วก็ส่งกลับมาทางสภาต่อไปครับ ก็เป็นข้อบัญญัติที่ดีมากๆที่จะช่วยคนพิการซึ่งปัจจุบันก็มีความลำบากอยู่ในหลายชุมชนและบางทีเรื่องความคล่องตัวในการช่วยเหลือยังมีข้อจำกัดอยู่ถ้ามีตรงนี้มาก็น่าจะช่วยให้เราดูแลคนพิการได้ละเอียดยิ่งขึ้นครับ ก็เดี๋ยวจะรีบดำเนินการให้คิดว่าไม่ไม่น่าเกินสองอาทิตย์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านประพฤติมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ไม่มีครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าด้วยนะครับที่ ให้ความสำคัญกับร่างข้อบัญญัติฉบับนี้นะครับขอบคุณมากครับ